น้อง พี่ฝากเคลียร์งานนี้หน่อยนะ แล้วก็ช่วยหาไฟล์นี้ให้พี่ด้วย พอดีพี่ต้องใช้อ่ะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวเที่ยงเนี้ยมีประชุมฝากทำ present หน่อยนะ แล้วงานเมื่อเช้าเสร็จยังพี่ขอเพิ่ม7แบบ เย็นนี้จ้ะอ๋อแล้วก็เที่ยงนี้พี่ฝากสั่งข้าวหน่อยนะ ของพี่เป็นอะไรก็ได
โอ้โห
้
สั่งเก่งแบ่งคนอื่นสั่งบ้างเถอะเขาจ้างมาทำงานจ้างมาสั่งแบ่งคนอื่นสั่งบ้าง
ได้ งั้นเที่ยงนี้เปิดตี้สั่งข้าวกับ Grab Food ง่ายๆ แค่เลือกร้านเดียวกัน และกด Group Order หรือคำสั่งซื้อกลุ่ม สะดวกสบายไม่ต้องส่งมือถือแค่ส่งลิงก์ให้เพื่อนเลย จะสั่งแบบไหนเอากี่อย่างก็สั่งเลย แต่ละออเดอร์รวมจบที่เดียว ไม่ต้องเดินไปถามให้เหนื่อยใจ สั่งผ่านมือถือแต่ละคนหรือหารค่าข้าวง่ายๆ ผู้ใช้คำสั่งซื้อกลุ่มครั้งแรกใช้โค้ด New Group ลด 150 บาท สั่งขั้นต่ำ 400 บาท
สั่งง่ายส่งไวถูกใจทุกคนสั่งเลย GrabFood เย้
พี่สั่งเพิ่มให้แล้วนะ
เฮ้ย สั่ง KFC เหรอ
สั่งงานน่ะ